หอมเอ่ยหอมกลิ่นแก้วพวงมณีกลีบฟ้า ยามเมื่อลมผ่านตบอวนหอมหวนจิตแล ว่าและแสนยินดี ที่มีกมลดวงแก้ว ขอคำย้อนช่วยแหลม ส่งแนวนี้ กมล สู่กมล บันดลบันดาลพรชัยให้สุขเกษมเกษมใจ ก้าวไปในทางที่ดี อันชื่อเสียงกึกก้องไปทั่วพ้องธรณี ผู้คนชื่นชมยินดี เมตตาปราณี กรุณา ขอส่ง งามจากประเทศไทยเมืองบอน อมรินทร์ดอน ลงมา ขอบุญละศีลรัตนาสังโฆดวงใจ อารักษ์และป้องกัน กลางและใจ ขอน้อมหัวน้อมใจ เนื่องในวาระพิธี ยอคุณของดี บ่ให้คืนมา สังยันดังนอน งดงามยิ่งละไม อวยพรน้อมสัญญา จาก สวัส
นะครับปรบมือเป็นสาธุการให้กับ ทีมงานนางฟ้าสาสวรรค์นะครับได้ประกอบพิธี ถวายลำบวงสรวงเหล่าทวยเทพเทวดาประจำหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการอ่านโองค์การถวายเครื่องกริยาบูชาพอประมาณนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่จะประกอบพิธีมงคลนั้นได้นะครับดำเนินมาสู่ในการจัดกิจกรรมนะครับเป็นมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับผมขอโอกาสนำเรียนด้วยความเคารพนะครับณโอกาสบัดนี้กับผมขอโอกาสน้อมนำในการถวาย นะครับเครื่องกริยาบูชาโดยการนำพาของนะครับ ท่านร้อยโทธวัชชัยเหนียนวังนายอำเภอศรีสมเด็จประธานในพิธี ท่านผู้แทน นะครับท่านรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชยาภาสินธุไพร ท่านนะครับนายกทรงเดชนามณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่ท่านคุณพ่อจำลองยศเมืองประธานสภาวัฒนธรรมตลอดจนลูกเพิงลูกเทียนแห่งองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลขออนุญาตน้อมนำศรัทธาบารมีทั้งหลายได้น้อมนำสาธุการในองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลพร้อมกัน สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถพุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภคโหติโลกนาถังอภิปูชยาเมอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปีติอีวันทามิอิมังพุทธมหาชยมังคละปฏิมัง อิมัสมิงอาวาเสปูชาละเหสักการะภูเต อุโปสถคาเลปัสสุปฏิทิตังอิมินาปะนะวันทมาเนนะ มาเนทริทริทคิยังอหุภะหุชนานังปิโยโหมิ มะมะนาโอ โหมิสาธุพันเต อิเมหิสกาเลหิอภิปูชยามิรัตนตเยปมาเดนะตวารัตเยนะกตังสัพพังอปาราทังธรรมจุโนพันเต รัตนตเยปมาเดนะตวารัตเยนะกตังสัพพังอปาราทังธรรมจุโนพันเต รัตนตเยปมาเดนะตวารัตเยนะกตังสัพพังอปาราทังธรรมจุโนพันเต พุทโธ กัมมะถาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ ปฏิปรังสัมปติฉามิพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นอุบาสกอุบาสิกาขอน้อมนมัสการและเนื่องในงานปิดทองส่งน้ำองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล ขอความสวัสดีทั้งหลายขอความ สำเร็จตามแรงปรารถนาทั้งปวงจงบังเกิดขึ้นกับอุบาสกอุบาสิกาซึ่งมีท่านประมุขประธานฝ่ายคฤหัสถ์ศรัทธาผู้ทรงเกียรติลูกเพิงลูกเทียนทุกท่านทุกประการด้วยเถิดขมามะพันเต เกตังระยานังมาเชกัลยาณังปริโยสา นาการยานัง สักขังสัพยัญชนะเอวะปริปุณังปริสุทธัง พระมจาริยาปกาเสทโน คาถาทิปมันตังองค์การเบิกเริกเบิกชัย ถวายเครื่องกริยาบูชาน้อมนมัสการในงานบุญประเพณีประจำปีนมัสการปิดทองสรงน้ำองค์หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำอุโบสถของวัดหนองใหญ่ตำบลหนองใหญ่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ อาราธนานังทิพมันตังเอ กะโล มา สุ นาน ตนตนตนเย เท วา สังฆาสมาคารวตา ดู ลาเทพดาเจ้า ทั้งหลาย ไปบนเมอินทรา ทิปติธิราชเจ้าเป็นเก่าเป็นเงาเป็นประธานกับทั้งโสรสบงตนตรงวิมานอันลือเด พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จอดแยงบนคุ้มตนรัศมีหุงเวหา พระลาหัวสุรินทราตนเมือฟ้ามุงเมือนาทั่วเวหนตนตรงวิมานปราสาทในอากาศสถานกับตั้งขันเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาตัตระทองพญาวิรุณอากาพญาวิรูปักกา พญา